กลับมาเบรกนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมไปเช็คหัวใจของพี่ชายของผมสักหน่อยนะฮะเสนาหอย
เป็นยังไงบ้างแล้วอ่ะ
อกหักดังเปาะเลย
คุณผู้ชมค่ะถ้ายังจำกันได้นะคะพี่เสนาหอยเนี่ยก็เดินหน้าจีบคุณอุ้มแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลย
เรียกว่าดับเครื่องชนเลยดีกว่าคือทุกอย่างตั้งแต่อยู่ในกองละครนะครับก็จะมีการแบบส่งอันนี้คือเล่าส่วนตัวนะคืออยู่ในกองละครเนี่ยก็จะมีการแบบส่งข้อความนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันนะแต่ส่งในไลน์
เออ ต้องส่งข้อความพูดกันไม่ได้เหรอ
แล้วพี่อุ้มก็ตะโกนข้ามมาพี่หอยทำไมพี่ต้องส่งในไลน์ด้วยตะโกนคุยกันก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋ออยากจะเป็นโลกของเราสองคนอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างจะต้องแบบไปเลียแผลใจอะไรยังไงไหม
อะไรประมาณนั้น ไม่ได้หลบไปเลียแผลใจคือมีข่าวออกมาว่าพี่หอยเนี่ยไม่ทำงานไม่ก็ไปถ่ายกองไปถ่ายฟิตเนสเสด็จย่ากันตามปกตินะฮะไม่ได้หลบไปเลียแผลใจแต่อย่างใดครับคือก็มาเปิดใจเรื่องของคุณอุ้ม
อ๋อ ค่ะ
ลักขณาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอุ้ม ลักขณาเนี่ยเพิ่งจัดงานวันเกิดไป
นี่
ภาพนี่เลยครับงานวันเกิดของคุณอุ้มลักขณานะฮะ
ภาพหวานมาก
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคืออายุครบ
ค่ะ
33 ปีแล้วก็วันนั้นเนี่ยคุณอุ้มก็ชวนผมไปด้วยแต่พอดี
อ๋อเนี่ยถือเค้กวันเกิดมาให้เลย
ติดภารกิจไงเราเลยไม่ได้ไปนะฮะไม่งั้นจะได้อยู่ในงานวันเกิดแล้ว
เสียดายมากไม่จะเอามาเมาต่อใช่ไหม
นี่นะฮะก็ภาพแฟนคุณอุ้มเนี่ยคุณบอลกฤษณะครับดีกรีเป็นทายาทเจ้าของโรงแรมดังที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห
ก็เปิดตัวคบหาดูใจกันไปที่เรียบร้อยครับซึ่ง
นี่คือแสดงว่าในภาพที่เห็นนี่คือเขาเซตให้ทุกอย่างทั้งพลุ
ใช
นู่นนี่นั่นแบบโอ้โหเป็นเราเราก็เคลิ้มสิ
่ หวานขนาดนี้ดูสิดอกไม้ช่อโตมีอะไรมาให้
เฮ้ย ขนลุกเลย
พอเปิดตัวปุ๊บเราก็ต้องเช็คความรู้สึกของพี่หอยนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
เราเป็นยังไงบ้าง
คือแกก็บอกว่าแกเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนว่าคุณอุ้มเนี่ย ไปคบหากับแฟนตอนไหนคือก็ไม่ได้ทราบว่าคุณอุ้มมีแฟนอยู่แล้ว
ก็คือไม่รู้เรื่องมาก่อน
แล้วเมื่อเช้านี้แกก็มาออกรายการตื่นมาคุยกับคุณวูดดี้นะครับก็มาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะฮะก็บอกว่าไม่ทราบจริงๆว่าคุณอุ้มเนี่ยได้คบหาดูใจกับใครอยู่แล้วก็จีบตามปกติที่ตัวเองอยากจีบ
ค่ะ นี่ไง แต่สีหน้าดูเศร้าๆไหมอ่ะ
ตาดูอิดโรยนิดนึงนะพี่หอยนะแต่ว่าคือแกก็บอกนะฮะแกก็เคารพการตัดสินใจของคุณอุ้มเมื่อเปิดตัวว่ามีแฟนแล้วก็ตัดสินใจไม่จีบต่อเปลี่ยนสถานะจากคนจีบเป็นพี่น้องโดยปริยาย
โอ้ ค่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะพอว่าเขามีแฟนแล้วก็ต้องถอยมาเป็นแค่พี่น้องกัน
ใช่ ส่วนที่มีคนบอกว่าหลบไปเลียแผลใจก็ไม่จริงแกก็ทำงานตามปกติทั่วไปนะฮะส่วนเรื่องที่คุณอุ้มเนี่ยโทรมาเคลียร์โทรมาคุยพี่หอยก็บอกก็ได้คุยกันแล้วแล้วก็เคลียร์กันแล้วไม่มีปัญหาอะไรยังคงเป็นืพี่น้องแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ก่อนหน้านี้ครับมีกระแสออกมาด้วยนะฮะว่าที่สองคนเนี่ย
ค่ะ เออ อ ม ค่ะ
คบกันไม่ใช่คบกันสิหมายถึงที่พี่หอยเนี่ยจีบคุณ
เดินหน้าจีบพี่อุ้ม
อุ้มเป็นเพราะว่าจะโปรโมทฟิตเนสหรือเปล่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าพี่หอยเนี่ยเดินหน้าจีบพี่อุ้มก่อนที่จะถ่ายซิทคอมอีก ดังนั้นคือก็ไม่ได้เป็น
ไม่มีการโปรโมทอะไรยังไงแต่อย่างใดเลย
โปรโมท แต่อย่างใด ส่วนเรื่องที่ตั้งเป้าจะเอาซิกแพคเพื่อที่จะจีบคุณอุ้มเนี่ยตอน
โอ้ใช่ ยังลดอยู่ไหมยังลดน้ำหนักอยู่ไหม
เจ้าตัวก็บอกว่าถึงจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วตอนนี้ก็อยากจะลดน้ำหนักต่อเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายของตัวเขาเองนั่นเองฮะ
ก็ดีนะมีเสียงสัมภาษณ์ไหมมีเสียงสัมภาษณ์ไหม
มีฮะไปฟังกันเลยครับ
มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาความรักมันขึ้นอยู่คนสองคนคือมันจะมาจากคนคนเดียวไม่ได้มันต้องสองคนถ้าเขารักกันหรือว่า พร้อมใจกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ยินดีกับเขาด้วยดีกว่าเราก็ดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้เรียนหายใจก็ทำงานเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็ สิ่งที่เขาตัดสินใจเราเคารพเสมอแล้วก็สิ่งที่เขาพูดคือ เรายังเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วก็จะเป็นตลอดไปเพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาถ่ายซิทคอมด้วยกันแล้วมีคนบอกว่าเอ๊ะโปรโมทซิทคอมแล้ว ไม่ขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมพี่หอยเสียงสั่นเครือล่ะครับ
อืม นั่นน่ะสิ
เป็นหวัดหรือยังไง
รู้สึกว่าดูแบบว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าที่ควรหรือเปล่า
แกอาจจะป่วย แกป่วยอยู่แกป่วยอยู่ไม่ค่อยสบายอยู่
เอาน่ะแต่ยังไงความรักเราก็มีแบบว่าหลายมุมหลายแบบเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้
นี่เดี๋ยวจะเชียร์ให้พี่หอยมาจีบเตยนะจริงๆ
อันนี้อนุญาตเองเหรอ
<laughs> ขอก่อน
<laughs>